วันนี้ไปเที่ยวเรียบร้อยแล้ว ให้ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ 03568
อ่า
ให้แล้วเรียบร้อย
03568โอเคครับ
ขอให้ปังๆนะคะ เอาที่ชอบที่ชอบได้เลย <laughs> แล้วก็ 480 นะคะ 480 เผื่อชอบ 994 เผื่อชอบ 468
กินลูกอมครับกินลูกอม
ใช่ กินลูกอมนะคะ ฝันว่าได้กินลูกอม
กินได้กินลูกอมทั้งสองคนนะแล้วก็ได้ฉี่ช่องยอง
แล้วก็ปวดฉี่มากนะคะ
<laughs> ฉี่ฉี่ชุดแปด
ฉี่ชุนแปด <laughs> ฝากจุดเทียนแล้วค่ะ อนุโมทนาบุญค่ะพี่เจี๊ยบ ฝันรวยฝันรวยนะคะทุกคน โอ้โห ท่องสัมมาละหังทุกวันค่ะ เคยบอกอยากไปวัดหลวงปู่ แต่ได้ไปโดยที่บังเอิญเป็น